สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแอดบีเช่นเคยนะคะ กับช่องบีนาแชนแนลนะคะ กับช่วงนาคินีพารวยหวยเด็ดนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเลขเด็ดนะคะ ของฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะคะ ของวันที่ 23 มกราคม 64 นะคะ แอดก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปนะคะ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แอดนำมาลงนะคะ ถือเป็นการตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับแอดนะคะ ใครไม่กดไม่เป็นไรนะคะ ใครไม่กดไม่เป็นไรเนาะ สำหรับฮานอยพิเศษนะคะของเมื่อวานวันศุกร์นะคะที่ 22 มกราคม 64 แอดให้เด่นรองไปที่ 2 กับ 4 นะคะ 2 กับ 4 แล้วแอดก็ฟัน 4 นะคะ ผลหวยที่ออกของเมื่อวานนะคะ 39949 นะคะ 39949 นะคะ ของฮานอยพิเศษนะคะ วันที่ 22 นะ แอดให้ฟัน 4 นะคะ แอดให้ฟัน 4 นะ แล้วก็ เจาะ 46 นะคะ เจาะ 46 นะ กัน กลับหัวนะคะ เลข 6 กับเลข 9 นะคะ ผลที่ออกคือ 39949 นะคะ ฟัน 4 นะ ใครรูดใครวิ่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ส่วนเจาะแอดกันให้กลับหัวนะ ก็คือ 46 ที่แอดเจาะไปนะคะ การกลับหัวก็เป็น 49 นะคะ ก็แตกเด้งๆเลยนะคะ แตกเด้งๆเลยนะ ใครที่การกลับหัวมันที่แอดบอกนะคะ ส่วนฮานอยปกตินะคะแอดจะเลื่อนขึ้นมาเลยเนาะ ฮานอยปกติของวันที่ 22 มกราคม 64 นะ ที่แอดให้ก็คือ 2 กับ 4 แอดฟัน 2 นะคะ 2 กับ 4 แอดฟัน 2 ผลหวยที่ออกนะคะของเมื่อวานนะ ฮานอยปกตินะคะ ผลหวยที่ออกก็คือ แอดดูก่อนนะคะ 2 6 4 8 1นะคะ2 6 4 8 1แอดฟัน2ฟัน2ก็มานะคะไป2วิ่งนะคะใครที่วิ่งนะคะก็ได้เลยนะคะแล้ว4ที่แอนให้ ก็มานะคะมาบนนะ2มา4มานะคะสายวิ่งสายรูดได้หมดเลยนะคะ สำหรับเลข2ก็เป็นสายวิ่งเนาะสำหรับเลข4ได้ทั้งวิ่งได้ทั้งรูดนะคะ แล้วลากแตกนะคะ3ตัวลากแตกนะถ้าใครลากก็คือแตก3ตัวนะคะ ตัวเจาะ64เจาะหรือเปล่าเจาะนะคะ4664นะคะ4664แตกเด้งๆทั้ง2ฮานอยเลยนะคะฮานอยปกติก็คือ3ตัวนะคะลากแตกนะ อันนี้ก็คือเด้งๆเลยซึ่งเมื่อวานที่แอดลงให้ไปนะก็คือ เน็ตช้าเน็ตช้าแล้วแอดก็มาลงช่วง จะ5 โมงอะค่ะ4 โมง 4 โมงครึ่งคือกำลังลงคลิปแล้วนะแต่เน็ตช้ามาก แอดก็เลยลงพอดี5 โมง ลงพอดี5 โมงนะคะ แต่ว่าแอดก็ได้ลงถ่ายรูปนะคะลงในไลน์กลุ่มของยี่กีนะคะที่แอดมีกลุ่มยี่กีนะให้ฮานอยตัวนี้ไปนะคะ ก็คือยังไม่หมดเวลานะคะในไลน์กลุ่มที่ถ่ายรูปส่งไปให้นะคะใครตามก็คือได้นะ2นอยเลย แต่สำหรับที่ลงใน YouTube นะคะแอดลง5 โมงพอดีซึ่งฮานอยพิเศษถ้าใครตามก็คือ มันไม่ได้นะคะเพราะว่ามันหมดเวลาเนาะหมดเวลาแทงในการแทง5 โมงนะคะหมดเวลาแทง5 โมงของฮานอยพิเศษแต่ถ้าฮานอยปกตินะคะก็ใครตามก็คือ ใครลากก็ได้3ตัวใครตามก็ได้2ตัวอะไรประมาณนี้นะ มาวันนี้เลยนะคะ23 มกราคม 64แนวทางฮานอยพิเศษกับปกตินะคะ มาดูกันว่าแอดได้ตัวไหนนะและก็จะตรงตามที่ทุกๆท่านชอบหรือเปล่านะคะ มาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษวันที่ 23 มกราคม 64 นะคะสำหรับใครที่ขอหวยรัฐบาลไทยมานะคะแอดจะลงให้วันที่ 25 นะคะ 25 มกราคมนะคะแอดจะไม่รีบลงแต่เนิ่นๆเนาะ แอดจะลงตามสูตรของแอดนี่แหละคือใกล้จะหวยออกวันที่ 25 นะ 25 26 แอดจะลงให้นะคะเตรียมตัวรับชมติดตามไว้เลยนะ ฮานอยพิเศษวันที่ 23 นะคะตัวเด่นรองที่แอดได้นะ เด่นรองที่แอดได้นะคะ เด่นรองที่แอดได้ก็จะเป็น1กับ3 1กับ3แอดฟัน3นะ1กับ3แอดฟัน3นะคะ เจาะตัวเด่นนะคะ เจาะตัวเด่นแอดก็จะได้เป็น 31 32 33 34แล้วก็35นะคะ31 32 33 34 35เจาะตัวรอง ก็จะได้เป็น11 12 14 15แล้วก็16นะคะ อย่างละ5แต้มนะคะ ให้2ตัวอย่างละ5แต้มก็ เป็น10นะคะ10แต้มเนาะ เป็น10แต้ม10จำนวนนะคะประมาณ10จำนวนนะ สำหรับใครที่เจาะเล่นเจาะของแอดนะคะสมมติแอดให้ประมาณนี้เนาะถ้าสมมติเล่นตัวละบาทใช่ไหมคะเล่นจำนวนละบาทก็ ตัวหนึ่งก็วิ่งบนล่างนะคะรูดบนล่างก็จะเป็น4บาทใช่ไหม4 1เป็น4 4 2เป็น8ถ้าเบิ้ลก็จะจ่ายแค่2บาทนะคะ ใช่ไหม2บาทเนาะ บนล่าง4 1เป็น4 4 2เป็น8 9 10 4 1เป็น4 2 8 4 3 2 4 4 16 17 18นะคะ18บวก18เป็น36นะคะ เป็น36ก็ถ้าเล่นตัวละบาทก็จะเป็น36บาทใช่ไหมถ้าถูกมาได้90บาทใช่ไหมคะก็ได้กำไรอยู่ที่ประมาณ50กว่าบาทเนาะก็ถือว่าได้กำไรเยอะอยู่นะถ้าเล่นตัวละบาทเนี่ยเห็นไหม อันนี้ถ้าเข้าตัวเจาะนะคะแอดก็ให้เจาะไปเนาะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะถูกหวยรวยรางวัลเนาะ ต่อมาฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกตินะ แอดจะเขียนต่อเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะพูดเยอะนิดนึงนะคะแต่ก็เน้นที่สาระนะคะให้ทุกๆท่านเข้าใจเนาะ ฮานอยปกติวันที่ 23/1 23 มกราคม 64 นะคะ เด่นรองฮานอยปกติได้อะไรเอ่ย แอดได้เป็น6กับ3 6กับ3ฟัน3นะคะ6กับ3ฟัน3นะคะ เจาะตัวเด่นนะ เจาะตัวเด่นก็จะเป็นเลข3เนาะ ก็จะเป็น37 36 35 34 33นะคะ โอ้โห ฮานอยพิเศษก็ เจาะก็มาเบิ้ลนะคะฮานอยปกติก็เจาะก็มีมาเบิ้ลด้วยนะ วันนี้จะเบิ้ลหรือเปล่านะคะเพราะว่าเมื่อวานเบิ้ลไปแล้วเนาะเบิ้ล99เนาะเมื่อวาน เจาะตัวรอง เจาะตัวรองก็คือเลข6นะคะก็เป็น67เนี่ย66เห็นไหมคะมาเบิ้ลอีกแล้วตัวเจาะนะ65 64 62นะคะเพราะว่า63เจาะข้างบนไปแล้วเนาะ กัน อันนี้ต้องกันนะคะกัน69กลับหัวนะคะ ก็จะเป็น ตัวกันก็จะเป็น69นะคะ แล้วก็39อันนี้คือกันนะคะกันกลับหัวนะ กันกลับหัวนะคะแต่ส่วนมากฮานอยปกตินะคะก็ที่วางมานะคะ ก็เข้าตรงๆเลยนะไม่ต้องกลับหัวนะแต่ว่าแอดก็กันไว้เนาะแต่ถ้าเป็นฮานอยพิเศษ มันชอบกลับหัวนะ ฮานอยพิเศษชอบกลับหัวนะคะเนี่ยเห็นไหมมี16แต่ว่า แอดก็จะไม่กันก็แล้วกันนะฮานอยพิเศษอาจจะไม่กันนะคะเพราะว่า มันเป็นจำนวนที่ว่าแอดเพิ่มมาปกติต้องเจาะถึงแค่15นะคะ11 12 14 15แค่นั้นเนาะแต่แถมมาให้16ก็เพราะว่าให้มันเป็น5จำนวนนะคะอันนี้คือแถมมาให้นะ ใคร ชอบวิ่งวิ่งใครชอบเจาะตามแอดเจาะใครชอบรูดรูดได้หมดนะคะเอาตามที่ทุกคนถนัดและสบายใจเลยนะจ๊ะ แอดก็มาวางเป็นแนวทางเพื่อให้ทุกคนได้ติดตามให้ทุกคนได้ดูแนวทางนะจ๊ะก่อนจบคลิปนี้แอดบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันและกันด้วยนะคอมเมนต์ติชมได้นะคะ แอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ทุกๆท่านได้ดูนะคะ สุดท้ายขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเฮงๆปังๆถูกหวยรวยรางวัลคิดสิ่งใดได้สมปรารถนาดูแลสุขภาพรักษาร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณสำหรับการดูคลิปนะคะขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ